วันนี้พี่มอลลี่จะมาบอกนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้จักน้อง My Melody พี่จะเปิดเว็บให้ดูเลย เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าน้อง My Melody อ่ะน้องมีราคาอะไรยังไงบ้างนะคะ เอาเฉพาะแบบที่พี่มอลลี่ว่ามันสวยอ่ะ อืม อ่ะ เห็นปะน้อง My Melody แค่ตัวหนึ่งราคาเท่าไหร่ นี่คือราคากลางนะ ของเว็บ eBay ค่ะ สามพัน สี่พัน ตัวเนี้ย แปดพัน เห็นไหม พี่เอาความจริงให้ดู พี่ไม่ได้มโนพูดนะ ว่าน้องๆอ่ะ มีมูลค่า เพราะน้องอ่ะ เป็นของแบรนด์เนมนะคะ น้องเป็นของแบรนด์เนมญี่ปุ่น แล้วก็เป็น limited edition มีแบบจำนวนจำกัด เพราะว่าทางซานริโอไม่ได้ทำออกมาทีอ่ะ เป็นล้านล้านตัวนะ ทำออกมามีจำกัดค่ะ อ่ะ พี่เอาให้ดูแบบจริงๆเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ พี่เปิดให้ดูแล้วนะ เพราะงั้นน่ะ อย่ามาว่าว่าสิ่งที่พี่มอรี่ทำอ่ะ ไร้สาระ สิ่งที่พี่มอรี่ทำอ่ะ มันมีมูลค่าแล้วก็มีความน่ารักตะมุตะมิในตัวของน้องเขา เข้าใจหรือเปล่า พวกประเภทที่มาว่าว่ามอรี่ไม่โตเอ่ย พวกที่มาว่าเหล่าแบบคนที่ชอบเหมือนพี่มอรี่อ่ะ ว่าไม่โตมั่ง เปลืองเงินมั่ง หัดรู้ซะบ้างนะ ว่ามันคือของที่แบบสาวๆสายหวานเขาชอบกัน น้องไมเมเนี่ย แล้วก็คนที่แบบมีความเป็นคุณหนูน้อยอยู่ในหัวใจอ่ะ ทุกคนมีความสวยงามในแบบของตัวเอง เพราะงั้นคนที่ชอบตุ๊กตาไม่ใช่คนบ้า ไม่ใช่คนบ้อง ไม่ใช่คนไม่โตเว้ย อืม อ่ะ ตัวละห้าพัน หกพัน สี่พัน อ่ะ เอาให้ดูเลย เนี่ยคือเว็บราคากลาง เพราะฉะนั้นของที่พี่มารี่มีอ่ะ มันไม่ใช่ตัวละพันสองพันนะสาวๆ มันตัวละห้าหกพันบวกด้วยซ้ำ แต่พี่ไม่อยากอวดรวยเข้าใจปะ แล้วมันมีคนที่เหมือนพี่มารี่สะสมตั้งเยอะในประเทศไทยอ่ะ ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวนะ มีคนสายน่ารักในประเทศไทยอีก ไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยท่าน เพราะฉะนั้นพวกเราเลยเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกัน รักกัน ห้ามว่าเรื่องชอบตุ๊กตากับพี่มอรี่เด็ดขาด มอรี่จะเทียบรุ่นให้ดูเลยอะ ข้างหลังอย่างเงี้ย มีตัวซ้ำสองตัวนะคะ มันวางได้แค่นั้นอะ จริงๆมีซ้ำเยอะกว่านั้น น้องเป็นรุ่นเนี้ย เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ราคากลางจะอยู่ที่ สี่พัน ต่อตัวถึง ห้าพัน ต่อตัว เห็นไหม ใครบอกว่าพี่มอลลี่มีตุ๊กตาแค่มูลค่าตัวละพันสองพันไม่ใช่ละ พี่มอลลี่มีนะ ถ้าราคากลาง eBay ทั้งหลายอะ น้องๆก็จะอยู่แบบ ห้าหกพันขึ้น และพี่ก็จะแบ่งตุ๊กตาของพี่เหล่านี้ ให้กับคนที่เขาเป็นสาวกจริงๆ ที่เขาชอบจริงๆ แบบว่า ถ้าพี่แบ่งให้แล้วเขาคงรักษาของพี่อ่ะ อืม เพราะงั้นเนี่ยพี่มีของซ้ำรุ่นแบบเนี้ย สองสามตัวขึ้นอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะรุ่นที่น่ารัก เห็นเมซองเดอเฟลอข้างหลังพี่มอลลี่ไหม น้องราคาอย่างต่ำตอนนี้ตัวละสามพันขึ้น พี่มีเป็นสิบตัวเรียงอยู่นั่นน่ะ เข้าใจหรือเปล่า ว่า สายน่ารักอย่างพี่แล้วก็เด็กๆที่แบบชอบสายน่ารักอ่ะ ไม่ใช่คนไร้สาระ พวกเราชอบเล่นเกมน่ารัก พวกเราชอบของน่ารักค่ะ แล้วก็ มันสามารถหมุนกันไปในหมู่ของคนน่ารัก แต่พี่ก็ต้องเก็บบ้างอ่ะ เพราะพี่มีลูกสาวนะคะ ตั้งสามคนตอนเนี้ย เป็นลูกที่แบบไม่ใช่เกิดจากพี่มอลลี่นะคะ แต่ก็เป็นคนที่พี่เหมือนรักเหมือนลูกก็มีอยู่สามคน ตอนเนี้ย นะคะ บางทีเราไม่จำเป็นต้องคลอดเขาออกมาด้วยตัวเราหรอก แต่เราก็สามารถรักเขาได้ เพราะว่า ความรักมันสามารถ แบ่งปันกันได้หมด เข้าใจหรือเปล่า เพราะงั้นคนที่ไม่เข้าใจในเวของมอลลี่วันนี้เอามาให้ดูแล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลา ไม่กี่นาทีเนี่ยแหละ ให้เข้าใจกันใหม่ว่า คนที่เป็นสายน่ารัก แล้วก็มุ่งมั่นในความน่ารัก เพราะว่ามีรูปร่างหน้าตาที่น่ารัก เราก็เลยสะสมของน่ารัก ถ้าเกิดว่ามองไม่น่ารัก มอก็คงจะไปสะสมอย่างอื่น ถูกไหม พอดีว่ามอชอบแล้วมอก็น่ารัก ดู YouTube ลาปฏิตแลนด์ by Molly ของ Molly สิ มีแต่ความน่ารักเข้าไปอ่ะ พี่แล้วทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งทำ ไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งเลียนแบบอะไรติดผม อืม นั่นแหละ เข้าใจหรือเปล่า ต่อไปนี้ห้ามว่ามอลลี่เลยนะ เอาข้างหลังไปดูเลย ตัวหนึ่งอะไม่ต่ำกว่าห้าหกพันอะราคากลางตอนเนี้ย อืม เพราะฉะนั้น ของเจ็ดหลักสิบหลักทำไมมันจะไม่ถึง พูดผิดเลย ไม่ใช่เจ็ดถึงสิบหลัก หมายถึงที่พี่มอลลี่มีอ่ะเจ็ดแปดหลัก แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจของน้อง My Melody หรือว่า Sanrio อ่ะ เป็น สิบหลักแน่นอนพี่ว่าต้องเป็นหมื่นล้านอ่ะ พี่ว่านะคะ มูลค่าของแบรนด์เขาอะแล้วก็ทั้งลายเส้นไม่ลายเส้นอ่ะ อืม นะคะ เพราะงั้นเนี่ย พี่ก็คือหนึ่งในสาวกของความสวยงามของโลกใบนี้นะคะ พี่เป็นสาวกของสีชมพู สาวกของความน่ารัก แล้วน้อง My Melody เนี่ยตอบโจทย์ของพี่มอลลี่ได้ทุกข้อ ก็คือพี่มีหน้าตาที่น่ารัก อืม มีนิสัยที่น่ารัก หรือว่าไม่เก่ง พี่มีความน่ารักแบบธรรมชาติ แล้วพี่ก็มีกลุ่มเด็กที่ติดตามพี่ประมาณรวมทุกที่แล้วประมาณ สามพัน คน ที่เป็นสายน่ารักนะคะ ที่น่ารักจริงๆนิสัยดีจริงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าไม่ดีอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ลบทิ้งเองอ่ะนะคะ อย่ามาทำนิสัยไม่ดีกับพี่มอรี่นะคะ เพราะงั้นเนี่ยจะบอกกับผู้ใหญ่ทุกคนที่แบบตัวเองไม่ได้ชอบของน่ารัก เพราะว่าตัวเองเกิดมาแบบอยู่ในสถานะแบบไม่ใช่ของน่ารัก ไม่ใช่เวน่ารักอ่ะ เพราะงั้นแบบคนที่เขากำลังทำเวน่ารักอ่ะ ก็เที่ยวขัดขวางเขาอ่ะ พูดอะไรก็พูดไปเถอะ ก็พี่จะทำจะทำมา ก็ในเมื่อแบบโลกของพี่มันเป็นสีชมพูอ่ะ พี่มีความสุขกับสีชมพู เพราะว่าพี่มีความรักที่ดีนะคะ สีชมพูก็คือตัวแทนวันเกิดของพี่ พี่เกิดวันอังคารด้วย แล้วพี่ก็เป็นสาวหวาน แล้วพี่ก็น่ารักอ่ะ ไม่รู้ไม่มีใครชมพี่มอรี่ พี่มอรี่ชมตัวเองก็ได้ เพราะว่ามันคือแบบ การสร้างกำลังใจอย่างหนึ่ง ความมั่นใจอย่างหนึ่งเว้ย การชื่นชมตัวเองอ่ะ บอกให้ แต่มันก็ต้องชมให้ถูกนะ ไม่ใช่แบบพี่หน้าตาสิวเหออะไรอย่างเงี้ย ผิวขรุขระแล้วยังชมตัวเองอีกว่าตัวเองสวยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย พี่อ่ะเป็นคนขี้นอย เพราะงั้นเนี่ยไอ้คนประเภทแบบ ตัวเองแบบไม่ได้ชอบเหมือนพี่มอรี่อ่ะ ชอบมาแบบ อืม ไม่โต เสียเวลา ก็เรื่องของคุณเด้คุณจะรีบไปไหนอ่ะ เสียเวลาแหละ ไปไหนก็ไป ไปสะสมก้อนกรวดอะไรก็ไปดิ ก็พี่ชอบเวเนี้ย คอยดูเหอะ ไอ้คนประเภทที่เขาพูดว่าไม่โตอุ้มตุ๊กตาน่ะ พี่จะทำให้เห็นเลยอะ ไอ้พวกแบบ ความคิดไม่เหมือนพี่มอลลี่แล้วชอบตัดสินคนน่ะ ก็ตัวเองเกิดมาเป็นแบบนั้นนี่ เกิดมาในหนทางที่แบบไม่สวยงามอ่ะ แต่แต่พี่เกิดมาในโลกที่สวยงามอ่ะ พี่ก็ต้องสวยงามดิ ก็มุดไปดิ อยู่กับขี้โคลนก็อยู่ไปเหมาะกับหน้าตาดีนี่ ไอ้พวกประเภทแบบชอบว่าพี่อ่ะ คอยดูเหอะ พี่น่ารัก พี่ก็จะน่ารักต่อไป พี่มอลลี่จะทำลายคำสบประมาททุกคำของคนที่ไม่มีความน่ารักในหัวใจนะคะ พวกประเภทเกิดมา แล้วก็แบบไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น พี่จะทำลายมันให้หมดเลย แล้วพี่ก็ทำลายสำเร็จแล้วด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่มอลลี่ก็ทำได้ไง พูดอะไรก็พูดไปเหอะ มอลลี่ไม่โต มอลลี่แบบ ควรจะไปทำอย่างอื่นมากกว่า มอลลี่น่าจะเรียนสูงๆนะ ให้มันจบสูงๆไปเลย จะได้มีคนนับหน้าถือตา เดี๋ยวพี่จะทำให้เห็น ว่าการมีตุ๊กตาน่ารักเนี่ยแหละ นะคะ มันมีผู้ร่วมอุดมการณ์กับพี่อีกมากมายเลยนะคะ พันธมิตรร้านค้าเพื่อนของพี่ที่แบบเป็นสายน่ารัก มีอีกเป็นร้อยคนน่ะนะคะ บางคนก็ขาย บางคนก็ไม่ได้ขาย พี่จะทำให้เห็นว่าเวน่ารัก ไม่ใช่แค่น้อง My Melody อย่างเดียวนะ เวน่ารักคือแบบพี่อ่ะ เข้าใจหรือเปล่า คนที่มีความน่ารักสูง มีนิสัยที่ ขี้อ้อนแต่ก็ขี้น้อยนะคะ อืม มันจะแบบสามารถรวมตัวกันสร้างเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สีชมพูได้ เอาเหอะ หาว่าพี่บอลลี่บ้องใช่ไหม เห็นราคาของน้องๆหรือยัง ว่ามันบ้องหรือเปล่า แล้วทำไมมันจะไม่ถึงหลักล้านน่ะ พี่อายุสามสิบหกทำไมมันจะไม่ถึง ของที่พี่สะสมอ่ะ นี่ขนาดมีโรคระบาดนะ ถ้าไม่มีโรคระบาดนะ พี่ออกไปออกบูธ ออกไปทำอะไรอีกเยอะเลยอ่ะ บอกให้ ป่านนี้ก็คงพัฒนาไปได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้อยู่งี้ไปก่อน อยู่กับกลุ่มที่แบบชอบจริงๆเลยก่อน เข้าใจหรือเปล่า พี่ยังไม่กลัวหรอกคำสบประมาทของคนอ่ะ เพราะฟังมาเยอะแล้ว สบประมาทเสร็จแล้วไม่ได้ช่วยหานอะไรขึ้นมา พอทำได้ขึ้นมาแล้วแหมวิ่งเข้ามา รู้ไหมใครมีแบบแบบอย่างงู้นอย่างงี้ใครช่วยอย่างงู้นอย่างงี้พูดทำไม ตอนที่สร้างอ่ะไม่เห็นจะช่วยเลย โถเอ้ย คนที่กำลังสร้างอะไรขึ้นมาแบบลำบากลำบนน่ะ พอเขาทำสำเร็จอ่ะแหมมาทำเป็นรีบเลยนะ รีบจะมีส่วนร่วมเลย เวนเอ้ย แต่ตอนที่พี่สร้างอ่ะสบประมาทจัง อืม เพราะพี่เข้าใจว่าเวน่ารักแบบเนี้ย อิจฉาใช่ไหมล่ะ ว่าพี่มีหน้าตาน่ารักอ่ะ อืม แล้วก็มีสปอนเซอร์ที่แบบโคตรเท่อ่ะ อืม จะอิจฉาหรืออะไรก็เรื่องของคุณอ่ะ อืม แต่พี่ทำสำเร็จก็แล้วกัน เอาให้ดูแล้วนะ น้องบางคนถึงบอกไงว่าตุ๊กตาพี่สามตัวเข้ากับเงินเดือนเขาหนึ่งเดือนแล้วอ่ะ แล้วพี่มีแบบเนี้ยสี่พันตัวตอนเนี้ย ถ้าไม่รวมของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพี่อีกอ่ะ พี่มีพวกเรซินของน่ารักอีกอ่ะ หลายพันนะบอกให้ หลายพันชิ้น มูลค่าน่ะเจ็ดแปดหลักแน่นอน ทำสำเร็จเฟ้ย เข้าใจหรือเปล่า